สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะนะคะ วันนี้ก็มาพบกับช่องน้องบัวหองเชียงตุงอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็มาไล่มานาอีกแล้วนะคะ เมื่อวานนี้น้องพาพี่ๆทุกท่านนะคะ มาดูพ่อทำกระท่อมนะคะ แต่ว่าหลังคามันยังไม่ทันได้ใส่นะคะ ก็ในวันนี้เราจะอ่าเอากระเบื้องนะคะ มาใส่หลังคานะคะ นี่กระเบื้องเราก็อยู่ตรงนี้นะคะ นี่นะคะ เราขนกระเบื้องมานะคะ นี่กระเบื้องเก่านะคะ กระเบื้องเก่า ไปเอาที่กระเต่ามานะคะ นี่ ค่ะ ก็เราจะเอา เราจะช่วยกันขนนะคะ เข้าไปที่ในทุ่งนานะคะ ทุ่งนาที่กระท่อมนาเรานะคะ อยู่ตรงนู้นเลยนะคะ ไกลมากนะคะ ตรงนี้เลยนะคะ นี่พ่อกำลังออกมา พ่อเอาไปแล้วรอบนึงนะคะ นี่โอ้รถอีแต๊ก <laughs> นี่คุณพ่อก็กำลังจะ
ตาเด่นนัก
ยกไปนะคะ นักอ่ะเออเขาเอากับไหนแผ่นเนี่ย
อืมภาษาน้องของเขียนที่เรากับเขียนนี่
อ๋อ เออ นี่ก็อ่าข้างๆได้เราเนาะก็มีเขามาไถนาอะไรแบบนี้แล้วนะคะนี่คุณพ่อกำลังเอาไปโอ้โอ้ พ่อบอกว่าเออพ่อบอกว่าหนักมากนะคะ มายกไว้ตรงนั้นอ๋อพ่อจะย้ายไปตรงนี้นะคะพี่สาวเขาจะมาช่วยยกไปเพราะว่ามันหนักมากนะคะ ป้า
เฮ้ย
อันเอาไปตั้งปุ่นไหนตั้งตั้งนี่ในจำตั้งปุ่นจำเอามาตั้งปุ่นเอาเหรอ
ทำบุญจังเลย เออก็ว่า
มากึดนี่ก็ดอ
ที่ไม่มีไงนี่ทำบุญจังเลย
เออตั้งปุ่นจำเอาไปตั้งปุ่นที่ไหนอินกะ
เออว่าที่เยาหรอ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ สิบไปก็หรอ
สิไปก็พอเอามาตั้งปุ่นก็มันก็ พอเอากำแพงเอาสิไปเอาสิพอไป
เปลี่ยน
มันแตกกันเนาะ
เปลี่ยนตรงนี้
เอามาเสียหมดนะ
เปลี่ยนละ
อ๋อ
เปิดเอามือทั้งหมดก่อนนะ
อ๋อ
เอาไว้ตรงเนื้อเนี่ย
ช่วยกันมา คนละนิดคนละหน่อยนะคะเมื่อกี้ไม่มีใครถ่ายเลยที่น้องแบกมา
ไว้ปุ่นไหนไว้ปุ่นไหนเออ
นี่คนละนิดคนละหน่อยโอ้ เมื่อไหร่จะเต็มก็ไม่รู้
สาวสองสาวสาม
ทำอะไรนี่
ทั้งยา
สาวสี่สาวห้าสาวสามแผ่นเต็มเอา
ถังยา โอ้อันนี้ของดีมีของดีมากินด้วย เอ้านี่ใช่มีแก่โหมันก่อย
ลิ้นจี่ ลิ้นจี่ลิ้นจี่
เอ้ยลูกใหญ่มาก
เพราะว่าเมียอันนี้กะเนี่ย
มวดอะมวดมากินเจ้า
นั่นเหรอ
มวดหัวละมา
เออ หมดคอนเนี้ยจ้ะ
มวดใส่ตัวใหญ่ๆมันเจ้ามากินเนี่ยเจ้า
แล้วก็วาเนี่ยเซ่
เขาไว้หน่อยเยอะนะให้จักเฉยๆ
นี่ แล้วก็ช่วยกันขนมาคนละนิดคนละหน่อยนะคะ
ดูพ่อ
พ่อนี่โอ้เอามาเยอะมากเลย
เตรียมอ่ะเตรียมอ่ะ
แล้วก็ตัวอะไรเปียว
นี่นะคะ
ใครเฮ็ดเออใจไปคมเยอะเลย
คุณพ่อมาแล้วนะคะ เหนื่อย เหนื่อยมาก
สองห้อยรอ อยากน้ำอยากเนื้อมันแล้ว
เตรียมอ่ะกะเลือกครับเนี่ย เลือกเพียนเนาะ ตัวนี้
ทำให้เอามือแต่น้ำเอามือ
จะเลยเนี่ยกะ
ไม่คัง ที่เขาไพ่
ในสามรอบมีทั้งแล้วเนี่ย
มีอยู่มีตั้ง
อ๋อ
อันนี้อ่ะ ต้องแผ่นพ่อเนี่ยขาดกับแผ่นกันอย่างเงี้ย ไม่ได้ใส่เปียดแผ่นนะ
นี่ก็จะใส่กระท่อมตรงนี้นะคะ
พอสามสิบสองกะจะเขียนกันเลย
โอ้โหขนมาขยงเลยตรงนี้
เออสามสิบสองกันเดี๋ยวนี้มันมีอยู
ก็
่
คือเอ่อ
เท่าเก้าน่ะ เดี๋ยวแต่นี้เออ
สามแผ่น
พี่เขยยกหนักไม่ได้นะคะเพราะว่าไปผ่าท้องเพิ่งจะได้ไม่กี่เดือนนะคะ
มีสองแผ่นเดี๋ยวสามแผ่นจับ แผ่นเดี๋ยวยินแก
เราก็เลยแบบช่วยกันขนมาคนละนิดคนละหน่อยเนาะ ค่ะตอนนี้นะคะเราก็พักผ่อนนะคะกำลังจะทานทานอะไรพี่
ข้าวแรงฟืนนะคะ
ข้าวแรมฟืนนะคะ โอ้ทำเสร็จแล้วนี่ยังไม่ได้ทำเลย
นะ
ยังไม่ได้ใส่อะไรเลยนะคะนี่เราซื้อมาจากอ่าที่ในหมู่บ้านเราเนาะเขาขายทุกวันนะคะ
นะคะ
ก็พักผ่อนก่อนตอนนี้คือแบบร้อนมากเลยนะคะ เวลาเวลากี่โมงแล้วนะ
หนึ่งโมง
หนึ่งโมงได้จ้ะ บ่ายโมงน่าจะได้แล้วนะคะ ตอนนี้กระท่อมเราก็ไล่ไปแล้วครึ่งหนึ่งนะคะ ครึ่งหนึ่งแต่ก็อยู่ร่มมันได้แล้วนิดนึงนะคะ ก็ค้างอีก ฝั่งนี้นะคะ ที่ยังไม่ได้ทำนะคะ
กินกินนะเขา
เนาะ
เรามาทำ ข้าวแรมฟืนนะคะ ถ้าแบบมาไล่มานานนี่คือแบบโอ้โหทานอันนี้อร่อยมาก อร่อยมากๆเลยนะคะนี่ อือหือเดี๋ยวพี่เกิ้งกันตรงนี้ค่ะ กระดาษถ่ายอ้อๆกับมันนี่เนาะ
ใส่น้ำสัว
อ่ะใช่ นี่ อันนี้คือแบบน่ารักมากเลยอ่ะ <laughs> กำลังปรีเนาะนี่
ก็คนที่ห้ากันเนาะ
จะ มีดีนั่นทั้งอันเนาะ มีดีแวนนะ ลิ้นจี่มันจะเอา ปรุง เราอยู่ที่ฮันฮอนนะ เพราะแล้วฮอนมันเป็นนั่น ออฟกันให้ของฮอนดีนะ
อยู่ในจุดนี้นะ
อืม นี่นะคะคือแบบ
โอ้สามสองหนึ่ง
ลิ้นจี่อันนี้เราไปซื้อที่ที่บ้านเขาขายนะคะ คือแบบอันนี้หวาน ที่บ้านนะคะ บ้านบ้าน วันกระเต๋ามันจะปะทวองเนาะ
อืม
หนึ่งโลโลได้กี่ร้อยเนี่ย
พอเห็น
สองเอง
อืม
โลละสองพันจัดนะคะ ประมาณ ประมาณ
สิบ
หืม ประมาณกี่สิบ
ห้าสิบบาทสี่สิบสี่สิบบาท
สี่สิบเออสี่สิบ สามสิบไปสี่สิบเลยเนาะ สามสิบกว่าๆเกือบสี่สิบนะคะ โอ้พ่อกินอะไรอ่ะ พ่อกินยัง พ่อ
อืม
กินยังคะ
ของมัน
<laughs> ไม่ทันดูอะไรเลย <laughs> กินของหวานนะคะกินข้าวทานข้าวเสร็จแล้วอันนี้คือแบบเราเตรียมมาจาก
ของ
บ้านนะคะที่ร้านเขาขาย
ของนกเขา
ของดอกเขา <laughs> ค่ะ โอ้นี่ดู ได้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 กระท่อมมันเขย่าหมดแล้ว
อ้าวหลงกัน
<laughs>
อยากดีดี
เดี๋ยวไปดูพี่สาวล้างถ้วยตรงนี้ก่อน เดี๋ยวก็จะไปเอากระเบื้องมาอีกนะคะเพราะว่ามีที่สามล้ออีกเยอะเลยนะคะ นี่โอ้โหที่ล้าง ที่ล้างถ้วย ไม่ซึ้งค่า
มีสุค่า
ไม่ซึ้งค่า <laughs> เออซันไดซันได มีไหมซันได ไม่มี
มีแต่อันนี้
<laughs> มีแต่ถุง คับแคบ
พลาสติก
ค่ะ
ของยาง
ใช่แล้วค่ะ
บัวเนาะ
โอ้
โหเรียนไปอ่ะ
วิ่งแล้ววิ่งแล้ว โอ้บรรยากาศดีมากเลยอะเขียวจีเลยเนาะ ในเนี้ยคือแบบสวยมากเลยอะ
ไปเลย
วิวสวยหรือว่าคนสวย <laughs>
กูได้
เออพักกุดมีน้ำวางเก็บมือ นี่นะคะเราก็มุงดังคาไปแล้วครึ่งนึงนะคะ
มันก็แพงอีกครึ่งนึง
เหลืออีกครึ่งนึงเดี๋ยวจะไปเอาที่ เออไปเอากระเบื้องมาก่อนนะคะ จะทำต่ออีกแล้ว <laughs> เป็นจังไรเหนื่อยบ่
เออเออ
ฮะ เฮ้อ
ฮ้อนฮ้อน
ฮอน <laughs> เมื่อไหร่นะ
ตัวนี้นะ
อ๋อ อ๋อดูว่าสวยไหมนะคะ ทำแล้วก็ต้องมาดูด้วยนะคะ <laughs>
ใจไรใจไร
ใช้ได้ใช้ได้
อ๋อมันเป็นว่าหลังไว้ตัวนี้หลังใหญ่หน่อย
เสร็จแล้ว คนมาหมดแล้วนะคะพี่ๆทุกคน เหนื่อย <laughs> โน่นนี่มันแตกอะ
ในอยู่หมอน่ะ
ได้เนาะไม่นี่เนาะ
โหเรียกมันมาตั้งไหนเนาะมาตั้งตัวเนาะ
เออเออ
เออเออ
ใจใจใจ เออ
เออ
ตอกหลังคานะคะพี่ทุกคน อะไรค่ะเพราะว่า
มาแล้ว นี่นะครับ
เอาเวิร์กไปทั้งค่ะ
ไปเบิ่งทั้ง
เบิ้ง เบิ้งเบิ้งนะคะ ได้ไหม โอเค ขึ้นแล้วนะคะ
กองลอยมาบนกองลอย
ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะพี่ทุกคนก็ ใส่แค่แบบ ตรงนี้ไป ก็จะเสร็จแล้วนะคะแล้วก็แบบติดที่ตรงเดียมนั่นไปเลยนะคะสังกะสีสังกะสีนะคะ ค่ะตอนนี้นะคะเราก็ทำกระท่อมของเราใกล้จะเสร็จแล้วนะคะก็อ่าตรงนู้นเนาะมันก็จะมีหน่อนะคะแต่ว่าน้องบัวหองไม่ได้พาไปนะคะเพราะว่าวันนี้น้องลืมเอาขอกับเสียมอะไรมานะคะก็คือแบบทางนู้นมีมีหน่อเยอะมากเลยนะคะทางนู้น ค่ะก็ตอนนี้ฝนใกล้จะตกแล้วนะคะพี่ๆทุกคนถ้าเราทำกระท่อมมุงหลังคาเสร็จแล้วเราก็จะกลับบ้านแล้วนะคะก็ อีกแค่นิดเดียวนะคะตอนนี้คือแบบลมแรงมากนะคะ ว้าวเย็นเลย เมื่อกี้ร้อนร้อนที่แท้เป็นร้อนร้อนแบบเมื่อกี้เนี่ยเพราะว่าฝนจะตกนะคะตอนนี้ตกไปปล่อยแล้วเดี๋ยวเราดูคุณพ่อก่อนนะคะฝนตกพอดีเลยมันอ่าฝนน่าจะมาลองกระท่อมของพ่อนะคะว่าจะอ่าจะทนฝนไหม <laughs> ว้าว ค่ะก็เดี๋ยวเราไปดูพ่ออีกนิดนึงนะคะค้างแค่อีกกระเบื้องเดียวนะคะก็เสร็จแล้วนะคะก็ อ่าถ้าเสร็จแล้วก็เราก็จะกลับบ้านก่อนแล้วนะคะเพราะว่าฝนก็ตกนะคะ โอ้ยลมแรงลมแรง มัดก่อน ฝนตกแล้วปล่อยๆแล้วนะคะ โอ้โหกระท่อมเรารู้สึกว่า สวยนะคะ <laughs> คือรู้สึกกว้างเหมือนกันนะคะนี่ก็คุณพ่อก็กำลังทำอยู่นะคะยังไม่เสร็จค้างอีกนิดนึงนะคะตรงนี้เสร็จแล้วก็อ่าเรียบร้อยแล้วนะคะฝนก็มาแล้วลมแรงมากเลยนะคะตอนนี้ นี่คุณพ่อคุณพ่ออยู่ ข้างบนนะคะตอนนี้ฝนตกแล้วนะคะตกไปปล่อย โอ้ไว้มาเนอไว้เนอ โอ้ยฝนตกแล้ว โอ้ฝนตกฝนตกนะคะ ใส่หมวกกัน ลองฝนมาลองกระท่อมเรานะคะพี่ๆทุกคนว่าจะเป็นยังไงเสร็จพอดีก็มาเลยนะคะ อืม โอ้นี่คือแบบนาข้าวเรานะคะ ฝนตกแล้ว โอ้ลมลมลม โอ้ลมนี่ โอ้คุณพ่อยังไม่เสร็จเหรอคะ อ๋อคุณพ่อเอาอันนั้นลงนะคะเอ่อเลื่อไม้ที่มัน มันออกไปข้างข้างนั่นอะ ข้างนอกออกนะคะ ก็จะเสร็จแล้ว น่าสนุกมากเลยนะคะนี่ เฮ้ยร้อนร้อนเดี๋ยวเราเข้ากระท่อมก่อนนะคะ ฝนเริ่มมาเยอะแล้ว ฝนตก <laughs> เดี๋ยวเราไปอยู่ในกระท่อมก่อนเก็บของนะคะเก็บของเข้ากระท่อม อะไรก็ต้องเอาหมดเลย อ้าว อ้าวหมอกจะตกหมอกจะหล่น <laughs>
เดี๋ยวเลยจริงๆลงอ่ะกันนี้เนาะ
โอ้ยโอ้ย โอ้เรียบร้อย นี่ในกระท่อมเรานะคะโอ้ฝนก็ ยัง
ได้นะมาเอาเอาเอาลง เอามาดิ
นี่บันไดเรานะคะ
เอาไหวก็ได้หรอ
บันไดของคุณพ่อจะลงทางทางนี้นะคะ เป็นยังไง ดูคุณพ่อลงก่อน เออลงยังไงอ่ะบันไดเราก็ไม่มี โอ้โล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  โอ้ ขึ้นขึ้นลงลงแบบนี้เลยนะ ก็ตอนนี้รอให้อ่าฝน ฝนหยุดก่อนนะคะเราก็จะกลับบ้านนะคะก็ยังค้างที่นั่งยังไม่ได้ทำนะคะเพราะว่าฝนตกแล้วเนาะวันนี้
โอ้นั่นนี่มันไม่สองเลย ไม่ชัวร์
แล้วค่ะแล้ว อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว โอ้ ไม้มันแน่นอยู่นะคะเออโอเคตกแล้วนะคะ ตกแล้ววะ
เอาแล้ว
อ๋อ นี่นะคะ พ่อก็ทำเสร็จแล้วนะคะแบบตรงนี้
เอาลงเราก็ไม่
เมื่อกี้แบบมันเอียงลงนะคะตอนนี้ก็
ลงทั้งนี้ทั้งนี้ทั้งทาง
ตอกให้มันแน่นแล้วนะคะที่ไม้มันติดกัน
โอ้
โอ้
โอ้โอ้
ไม่ปีนะ
ไอ้ที่
นี่เรียบร้อยนะคะกระท่อมน้อยที่ทุ่งนาเสร็จแล้วนะคะ เหลือแค่ที่นั่งโอ้คุณพี่ คุณพี่ทำอะไร
นี่เราก็มีเ
อ๋อ
ยา
ถางยา
นี่ของ
เออ
จากยา
ของเล่น
เอออย่าไปอย่ามามันได้ ก็ตั้งนานเลย
โอ้โหน้ำน้ำแบบอ่าหลังคาหยดติ๊ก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 เลย นี่บรรยากาศดีสวยงามเลยนะคะ ว้าว ค่ะก็ตอนนี้นะคะเราก็จะกลับบ้านแล้วนะคะเพราะว่าฝนหยุดตกแล้วนะคะตอนนี้ก็จะ หิ้วของกลับบ้าน โอ้โหข้ามไม่ได้ดิ <laughs> ข้ามยังไงอ๋อได้อยู่ได้อยู่ นี่ เพราะว่าตรงนั้นมันจะเป็นคลองเล็กๆนะคะ โอ้ของเขาก็จะบุกเข้าแล้วเราก็จะกลับแล้วนะคะ
นี่อะไรมาเมื่อ
พ่อจะเอาสามล้อ พ่อจะเอาสามล้อเข้าไปนะคะ
แต่ตั้งนี้
<laughs> อ๋อ
เออ
เมื่อไหน
โว้
อ๋อ <laughs> เอาโบกอะ อ๋อ
มึงมึงกี่ปีฮะ
ไปดูบัวนะคะ
ไปบัว อืม
พี่น้องหนองม้านะคะ
มา ให้ตัง
ให้ขี่สังเกตให้ขี่สามล้อ
เขาก็เมื่อฮะ
จริง
เอากันเริ่มไหนกันคิดกัน
เออ
ไปสามรอบหรอ
เอาไปเลย
มึงกี่สามรอบ
ไปก่อนนะ ขี่สามล้อมา โอ้โอ้โอ้เปิดไฟมันตึ้งเปิดกันเนาะ
เออ
<laughs> มา
มาก็คือสามคนอ่ะมาถามสามถาม
ขี่สามล้อมาจ้ะ
มึงกี่สามรอบ
มาแล้วเนี่ย
ไปเลย
เดี๋ยวด้วย
ไปเลยเลยเลยตาตา บ๊ายบาย <laughs> กลับแล้วนะคะเราจะขึ้นสามล้อนะคะคุณพ่อคุณพ่อก็จะขับสามล้อนะคะ สามล้อสามล้อโอ้แค่ปอกุด
พูดพูดออกมา
สามล้อนี่คือแบบ
ผมพูดออกมาเลยก็อีกก็
<laughs> เข็บเออรองเท้าขาดเลยนะคะ ตอนนี้ก็ฝนหยุดตกแล้วเราก็จะเออเราก็จะกลับบ้านนะคะพูดอะไรก็ไม่รู้ละ อะไรคะเนี่ย คุณพ่อกำลังโนโนสังเกตนะคะ เอาทางอ่ะ
อืม
สองเธอแล้ว อ๋อสายมันร้อนมา สงสัยยังไม่อยากกลับ <laughs> มึงขอบอกเลยค่ะ
เก็บแบบมันก็อย่างนี้
ได้ได้ ค่ะก็คุณพ่อก็จะปั่นเครื่องเครื่องอันนี้นะคะ เครื่องสามล้อสามล้อ โอ้บรรยากาศดีดีเด้อจ้า หลังฝนตกนะคะ ก็บรรยากาศก็จะดีประมาณนี้โอ้คลองน้ำ ไม่ใสเลยเนาะ ท้องฟ้าไม่ใช่น้ำนะคะ <laughs> ฝั่งนี้นะคะฝั่งนี้กับฝั่งนู้นถ้าไปทางนู้นก็จะไปทางหนองม่านะคะ ไรก็ เอาเอาใหม่เอาใหม่นะคะ
ก็เจอมาผมจะท่านโน่น
เจ้าไปเดี๋ยวอ่ะ
ใช่ป่ะ
เออ
จะปกคน
ขาหมื่นโน จัดยาจัดช่างดีๆหรอ โอ้ได้แล้วเย้เจอแล้วกลับแล้ว <laughs> ให้คุณพ่อขึ้นแบบเออให้หันไปทางนู้นก่อนนะคะ เงยหัวกันนะ เดี๋ยวเสียมันกุด เดี๋ยวเสียมันกุดก็เดี๋ยวเสียมัน บอด โอ้เสียงดังมากเลยนะคะ โอ้ โอเคไปแล้วนะคะ ขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้นสามล้อกลับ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  โอเค ไปเลย โอ้โห ทาง ทางเขา ค่ะตอนนี้นะคะเราก็มาถึงหมู่บ้านเราแล้วนะคะพี่ทุกคน เออ จะเข้าซอยจะเข้าซอยแล้วแต่ว่าตกหลุม <laughs> โอ้ไม่ไหวจริงๆนะคะคือแบบปวดหมดเลยตอนเนี้ย ถนนไม่ค่อยดีนะคะตอนนี้ก็เข้าซอยบ้านมาแล้วเนาะก็จะเอ่อถนนก็ดีนิดหน่อยนะคะเฮ้ยไม่นิดหน่อยแล้วแหละน้องว่ะ นี่ เราถึงบ้านแล้วนะคะ อีกนิดเดียวนี่บ้านสีส้มนะคะสีส้มอยู่ตรงนี้นะคะ โอ๊ยอู้ โอ้รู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 ้ เอาเราอีกอีกรอบนึงอีกรอบนึง อ้าว ถึงแล้วนะถึงแล้วถึงแล้วถึงบ้านเราแล้วอาโบโอ ถึงในนี้เลยนะคะ โอเคนะคะ ก็ถึงแล้วโหฟูมากนะคะ เหนื่อยเลย ค่ะ ก็ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและกระดิ่งให้น้องบัวหองด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องทำคลิปต่อๆไปนะคะสำหรับคลิปนี้ก็
ฮะ
ขอลาพี่ๆไปแค่นี้ก่อนนะคะ
要走成班的，
สวัสดีค่ะ
哼，台湾的。